สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมาจัดทรงให้กับเจ้าลุงเบี้ยนนิดนึงนะครับ พอดีผมได้เปลี่ยนล้อใหม่มาล้อชุดนี้เนี่ยมันจะเป็นขนาด 15 หน้ากว้าง 6 นิ้ว ออฟเซตจะอยู่ที่บวก 22 พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างหุบเข้าไปในตัวรถพอสมควร ถ้าไม่มีโป่งล้อเนี่ยมันก็จะพอดีนะครับสำหรับชุดนี้ ส่วนล้อเดิมเนี่ยก็จะเป็นขนาด 15 หน้ากว้าง 8 นิ้ว ออฟเซตลบ 30 ชุดนี้พอใส่แล้วเนี่ยมันจะยื่นออกมาเยอะมากเลยนะครับ ล้อที่ได้มาเนี่ยจะติดยาง 215 70 15 มาด้วย ก็เลยกะว่าจะใส่ยางชุดนี้ไปพังๆก่อน หลังจากนี้คงมีการเปลี่ยนเป็นยางมัดอีกทีหนึ่ง นี่คือเจ้าอะแดปเตอร์ที่เราจะนำมาลองนะครับ ความหนาก็คือพอเรากะที่ตัวรถแล้วเนี่ย เราลองวัดระยะดูว่าอยากให้มันยื่นออกมาเท่าไหร่แล้วก็สั่งไปที่ความหนาเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาที่ความหนา 1 นิ้ว ที่ความหนา 1 นิ้วเนี่ยด้านหน้ามันจะทำบ่ารองล้อไม่ได้นะครับ เพราะว่ารูในของตัวบ่ารองล้อเนี่ยมันจะไปติดกับน็อตยึดตัวฮับของเพลาหน้านะครับ ก็เลยสั่งแบบมีบ่ามา 2 อัน แล้วก็อีก 2 อันคือไม่มีบ่าจะเป็นแบบเรียบๆมาเลย ตอนที่ยังไม่ได้ลองอะแดปเตอร์เนี่ยสังเกตที่น็อตล้อนะครับ มันค่อนข้างสั้น ใส่ขันเข้าไปแล้วเนี่ย มันยังตัวน็อตตัวผู้เนี่ยมันยังไม่พ้นเกลียวออกมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับถอดออกมาจะเห็นน็อตตัวยึดฮับอยู่ ตรงนี้เนี่ยมันจะไปติดกับรูในของตัว บ่ารองที่อะแดปเตอร์นะครับ มันเลยทำให้ไม่สามารถที่จะมีบ่าในด้านหน้าได้ ตัวบ่าผมสั่งให้เขาทำขนาด 108 มิลลิเมตรมานะครับ ซึ่งจะเท่ากับ center bore ของล้ออะไหล่ที่แขวนอยู่หลังรถ ความหนาอะแดปเตอร์ก็จะอยู่ที่ 1 นิ้วนะครับ รูด้านในนี่ก็คือขนาด 108 มิลลิเมตรเท่ากัน อันนี้ผมลองเอาตัวที่มีบ่านะครับ มาลองใส่ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า นี่นะครับ มันก็สุดแล้ว เพราะว่ามันติดที่ตัวน็อตตัวผู้สำหรับยึดฟรีล็อกด้านหน้านะครับ น็อตตัวนี้นะครับที่มันติด อันนี้นะครับตัวที่ไม่มีบ่า ใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็คือเข้าได้สุดเลย แล้วก็นำน็อตตัวเมียของเดิมนะครับมาใส่ ขันด้วยมือก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่ปีนเกลียว อันนี้ผมลองเอาน็อตตัวเมียตัวเดิมมาใส่ดูนะครับ ว่าน็อตตัวผู้ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นเกลียวเดียวกันหรือเปล่า ก็สามารถใช้แทนกันได้นะครับ ขันไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 5 ตัว ตอนใส่เนี่ยผมจะใช้วิธีการขยับตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเพื่อให้มันได้ center ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวน็อตล้อเนี่ยมันจะเป็น taper อยู่แล้ว เวลาเราขันลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะบีบอะแดปเตอร์เข้าไปเรื่อยๆ ตัวรูของตัว taper เนี่ยมันก็จะเล็กลง เวลาเราขยับตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมันก็จะสามารถหา center ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเวลารถวิ่งเนี่ยมันจะสั่นน้อยลงด้วย ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆจนครบ5ตัวนะครับ ใช้วิธีการไล่ขันทะแยง ขันแล้วก็ขยับขันแล้วก็ขยับดูนะครับ มันจะค่อยๆฟรีได้น้อยลง เริ่มตึงแล้วครับ หลังจากนั้นก็กวดน็อตให้แน่นทั้ง5ตัวเลยนะครับ เวลาขันให้ขันน็อตด้วยวิธีการขันแนวทะแยงนะครับ อย่าขันตัวที่ติดกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็มาตรวจเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันประกบแนบดีกับตัวหน้าของจานเบรกดีหรือเปล่านะครับ สังเกตที่น็อตล้อติดรถมานะครับ ตอนใส่อะแดปเตอร์เนี่ยมันสามารถขันเข้าไปสุดตัวเมียเลย หลังจากนั้นก็นำล้อมาใส่นะครับ แล้วก็ขันน็อตด้วยมือเปล่าก่อน ตอนขันก็ใช้วิธีการขันทะแยงเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆไล่ไปจนครบ5ตัว อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการขยับล้อเพื่อให้หาตัว center ของล้อนะครับ น้ำหนักมันจะกดลงมา มันจะทำให้ล้อเนี่ย เราสามารถที่จะขยับเพื่อให้ตำแหน่งรูเนี่ย มันใกล้เคียงตรงกลางมากที่สุดได้ เนื่องจากว่าตัวล้อเนี่ยมันไม่ได้มีบ่ารองที่อะแดปเตอร์นะครับ พอขันด้วยมือเปล่าตึงแล้วเนี่ยเราก็ค่อยขันแน่นอีกทีหนึ่ง ตอนล้อมันลอยอยู่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะขันให้มันแน่นได้นะครับ เนื่องจากว่าล้อมันจะหมุนฟรี เดี๋ยวพอเอาแม่แรงลงแล้วเราค่อยขันแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับล้อหน้าด้านขวา ลองมาดูนะครับว่ามันจะยื่นออกมาเป็นที่พอใจหรือเปล่า ก็ยื่นออกมาพอดีซุ้มเลยนะครับ อันนี้เมื่อมองจากด้านหน้าเข้าไปนะครับ มันจะออกมาพอดีโป่งข้างเลย ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำล้อซ้ายต่อใช้วิธีการเดียวกันเลยนะครับ ที่ล้อซ้ายเนี่ยผมลองดูตัวผ้าเบรกด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย มันกินเรียบหรือยังนะครับ เนื่องจากว่าคราวก่อนเนี่ยเบรกมันติดผ้าเบรกมันเอียงนะครับ หลังจากแก้ไปแล้วเนี่ย ก็โอเคกินเสมอกันแล้ว อันนี้สเปคล้อนะครับ 15 กว้าง6บวก22 หลังจากนั้นก็ทำล้อหลังนะครับ ที่ล้อหลังเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีบ่ารอง อันนี้ว่างๆนะครับ พอดีมีสีดำเหลือ ก็เลยเอามาพ่นด้ามเบรกซะหน่อยนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันสนิมกินพอสมควร ประกอบล้อเข้าไปแล้วก็ลองส่องดูนะครับ ว่ามันยื่นออกมาเป็นที่น่าพอใจหรือเปล่า น็อตตัวเมียก็สามารถขันได้สุดเกลียวนะครับ โอเคเลยครับ ยื่นออกมาพอดีซุ้มตามที่เราได้กะไว้ตอนสั่ง แล้วก็มาทำล้อซ้ายต่อนะครับ พ่นสีดำไว้เหมือนกัน เรียบร้อยครับ 4 ล้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรองอเดปเตอร์ มองด้านข้างเนี่ยมันจะช่วยให้ล้อออกมาพอดีซุ้ม ช่วยทำให้ทรงรถเนี่ยมันดูเต็มขึ้นนะครับ มองจากด้านหลังก็โอเคแล้วครับ ล้อพอดีขอบ ไม่ล้นนะครับ คลิปหน้าจะปรับปรุงลุงยังไงต่อก็สามารถติดตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ